สวัสดีค่ะ นางสาวพรพันธ์ธนูทองค่ะ หัวหน้าส่วนยุทธศาสตร์การเกษตร สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเพชรบุรีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่แปลง นายเครือจินแสนะคะ ประธานศูนย์สพกนะคะอำเภอเขาย้อยค่ะ ก็วันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับการทำผักไร้สารกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่เครือค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเครือจินแสนะครับ ประธานศูนย์สบกอำเภอเขาย้อยครับ
ค่ะ พี่เครือคะ ตอนนี้พี่เครือทำเกษตรปลอดสารอยู่ใช่ไหมคะ เกษตรปลอดสารเป็นยังไงคะพี่
มันใช้คำว่าไร้สารดีกว่า
เอาไร้สาร
เพราะมันมีเกษตรมีมีหลายขั้นตอนมีเกษตรปลอดภัย เกษตรไร้สาร เกษตรอินทรีย์ เกษตรธรรมชาติ
ค่ะ
ทีนี้เกษตรไร้สารคือในช่วงของที่เป็นแบบว่าตัวหาสารหรือว่าสารเคมีในนี้เราไม่ได้ใช้แค่นั้นเองประมาณนั้น คือดินทุกอย่างเราต้องทำเองทำปุ๋ยหมักเอง ปรุงเอง แล้วก็ วินิจฉัยเองว่ามันดีหรือไม่ดี
ค่ะ พี่เครือคะ แล้วการเตรียมดินเนี่ย พี่เตรียมยังไงคะสำหรับดินเนี่ย
เตรียมดินนี่อันดับแรกมันต้องเริ่มที่การทำปุ๋ยหมักก่อน การทำปุ๋ยหมักก็คือมีขี้วัวขี้เป็ดขี้ไก่
ค่ะ
ได้ทุกขี้ยกเว้นขี้เกียจ
ค่ะ
พอเอามาแล้วก็คือเรามีระบบหมัก
ค่ะ
หมักด้วยการเอามีเชื้อพอดอใส่บ้าง
ค่ะ
สัดส่วนก็โดยประมาณก็สมมติขี้วัวสักตันหนึ่งเชื้อพอดอสักซองหนึ่งแล้วก็มี มีลำลำละเอียดสักห้าสิบกิโลคลุกเคล้าประมาณสัก ผมน้ำให้ชุ่มนะหมักประมาณสิบห้าวัน
ค่ะ
สิบห้าวันก็เอามาผสมกับดิน ผสมกับดินในในแปลงที่เห็นเนี่ยผสมกับดิน
กระดิน ดินร่วนเหรอคะพี่ ดินธรรมดานี่แหละ
ดินดิน ดินธรรมดานี่แหละดินที่ไม่ใช่ดินเปรี้ยวไม่ใช่ดินเค็มคือดินธรรมดาธรรมดาเราเนี่ยแหละ
อ่า อ่า โอเค
ดินนาทั่วไปแล้วก็ผสม
ค่ะ
ประมาณหนึ่งต่อหนึ่งแต่ประมาณ
หนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็เอามาคลุกเคล้าในแปลงพอคลุกเคล้าเสร็จแล้ว
ทำในนี้เลยเหรอคะพี่
ในนี้เลย
อ่า
เอาปุ๋ยเอาดินมาเทเอาปุ๋ยมาเททับแล้วก็คลุกเคล้าในนี้เลย
ค่ะ
คลุกเคล้าเสร็จแล้วรดน้ำ ปล่อยไว้ประมาณสักสองสามสองสองสามครั้งอาทิตย์ละอาทิตย์ละครั้งก็ได้แต่รดไปนี้ก่อนรดน้ำไว้บ่มไปในนี้ก่อน
รดน้ำ ค่ะ
ประมาณสักเจ็ดวันเป็นยังยังน้อย
อืม
แล้วก็ค่อยมาพรวนแล้วก็ถึงมาปลูก
ปลูกอืม
ปลูก เพราะเราถ้าไม่หมักเนี่ยคือเหมือนขี้วัวปุ๋ยหมักเนี่ยมันแยกปุ๋ยหมักดินมันแยกดินแต่เราพรวนแล้วเรารดน้ำไปเรื่อยๆสองอย่างมันจะเหมือนมันจะมิกกันมันผสมกันผสมกันที่นี้ปลูกแล้วผักมันจะโตเร็ว
รวมกัน อืม ค่ะ
ประมาณนี้ ในนี้ที่ว่ามาไม่มีเคมีเลยนะกระบวนการปลูกเนี่ยมันก็ง่ายๆแค่เรา มันเป็นพื้นนี้เราเกลี่ยดินให้มันเสมอ
ให้ ให้เรียบใช่ไหมคะพี่
ให้เรียบให้เรียบให้เรียบแล้วรดน้ำอีกประมาณสักสองครั้ง
สองครั้ง
หน้าดินหน้าดินจะเรียบแล้วก็มีกล้าผักกล้าผักที่เราเพาะไว้แล้วกล้าผัก
กล้าผัก ส่วนใหญ่พี่เครือปลูกผักอะไรคะ
อ่าจริงๆมันปลูกได้ทุกผัก
อืม
แต่เราเน้น เน้นของที่ชาวบ้านนิยมส่วนหนึ่งกับราคาแพงอีกส่วนหนึ่งราคาแพงก็คือ
ค่ะ อ่า
การของราคาแพงเนี่ยคือมันสลัดพวกนี้ราคามันสูงแต่ว่ามันจะมีคนแค่กลุ่มหนึ่งเท่านั้นที่กิน
ค่ะ
อย่างชาวบ้านทั่วไปก็มีคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งกระปลูก
อ่า
คือดินที่ผสมแล้วเนี่ยสามารถปลูกได้ทุกชนิดทุกพืช
อ่าทุกชนิด
ทุกพืชแต่ว่ากระบวนการหนาบางแต่ละพืชไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
อย่างที่ผักสลัดเนี่ยหนาประมาณสักห้าสิบห้าเซนถึงสิบเซนก็ใช้ได้แล้ว
อืมห้าถึงสิบเซน
ทั่วๆไปแต่ถ้าเป็นพวกพริกพวกมะเขือเนี่ยอย่างน้อยต้อง ยี่สิบถึงสามสิบ เซนมันก็คือกระบวนการต่างกัน
อืม ค่ะ
เพราะว่าไอ้รากพืชมันไม่เหมือนกันอย่างสลัดมันเร็วอย่างพริกมันช้าประมาณนั้น
ค่ะ นะคะแล้วพี่เคยอยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับเกษตรกรที่อยากจะมาทำเกษตรไร้สารแบบพี่บ้างคะ
จริงๆเกษตรไร้สารเนี่ยส่วนมากมีความเชื่อ
ค่ะ
เช่นเราไม่ได้ใช้เคมีมันก็จะไม่ได้กินมันจะอยู่ไม่รอดแค่เรามีองค์ความรู้ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้อะ มีความพอประมาณความมีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกันน่ะแค่นี้มันก็ใช้ใช้ได้แล้วคืออย่างสมมติว่าของเราใช้ในเนี้ย เนี่ยเรามองหาได้เลยว่าเศษอาหารเราก็ทำเป็นปุ๋ยได้
อืม ค่ะ
ดินก็ดินทั่วๆไปใบไม้เราก็ทำเป็นปุ๋ยได้เอามาทำมาปลูก ปรุงให้ดีการปลูกผักไร้สารนั้นมันไม่ใช่เรื่องยาก เป็นยากตรงที่ว่าคุณกล้าทำไหม
อ่า
คุณกล้าทดสอบไหม
ค่ะวันนี้นะคะ
มัน
ทางสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่เครือมากเลยค่ะ ในการให้ความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรไร้สารค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีครับ